ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน สุทราบว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตั๊กก็เลย
ใช่ใช่
ก็เลย
วันนี้วันเกิด
ก็เลยไม่โกรธอ่ะเพราะว่าเขาเกิดวันเดียวกับหมาของหนูเขาเกิดวันเดียวกับหมาของหนูไง วันนี้เรามาดีเพราะเกิดวันเดียวกับหมาเราเกิดวันเดียวกับหมาเรา
แม่เขาเรียกแล้ว
เป็นไงคะน้ำหนวกไหลหรือไงคะ
ทุกเนี่ยมาทำแบบ อี ดี เอ็ม รู้จักไหมเรา อี ดี เอ็ม อะ
ทำไมฉันจะไม่รู้
อะ อี ดี เอ็ม คืออะไร
อีดำมืดไง กินน่ะ
อ่ะอาจารย์
จะบ้าแล้วเหรอป้าสุเธอเห็นยังไงว่ามันน่ากินกองสุมสุมยังกับอะไรอย่างนี้เธอยังบอกน่ากินอีกเหรอ
เหมือนอาหารหมาที่บ้านดี ไปร้านมินิมาร์ทค่ะ
ฮะทำไมอ่ะมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไปทำไม
ไปซื้อแพมเพิร์สมาใส่เอาไว้โอ้โหเนี่ยชุดคุณน่ะย้อนยุคแต่หน้าคุณน่ะย้อนภพเลยนะ
เราแม่
เอา อยากวาง ใจอะนะถามใจเลยนะ อยากวางตรงนี้เลย